เทศนอกลูกก็ที่เขาเจริญรุ่งเรืองนะก็คนที่พัฒนาวัตถุก็พัฒนาจิตใจคนคนเลยว่าคนนี้รับได้ไหม แต่คนไทยเรานี่รับของเพื่อนมาเป้ ไม่ได้พัฒนาจิตใจคนจะพัฒนาสิ่งของหรือวัตถุมันเป็นเรื่องราวที่เดือดร้อนกันทุกวันนี้นะลูกนะ ผมจะไปเป็นผู้นำประเทศชาติต่อไปต้องเอาวิชาธรรมะไปสั่งสอนประชาชน นะครับหลวงพ่อนั่นไม่ดีแล้วและคนเป็นผู้นำจะต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะลูกนะ ครับหลวงพ่อดีใจที่เธอเข้าใจ คนเป็นผู้นำคนไม่จำเป็นกับนายไอ้ไม่จำเป็นได้กันทุกคนแล้วไม่จำเรื่องไอ้ คนเป็นผู้นำคนจรรยาบรรณไม่ต้องมี แนบเนียนต้องรอบรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่อายพูด นี่ในวัดพอตรงนี้นี่หรอก พอไอ้ตั้มเลยที่ว่าลูกศิษย์พอตั้งเป็นนี้นี่เคยเป็นผู้นำมาแล้วมั้ง เคยเป็นผู้นำมาแล้วจะยกมือให้เชิญใจที่ดิลูก ฮะ ใครเคยเป็นผู้นำมาแล้วยกมือแล้วที่ ว่า ตอนนี้นายนู่นเลยเคยเป็นผู้นำแล้ว นากับกูมือตึนกูกับเราหา ปันนั้น นี่ดีใจผู้นำเคยเป็นแล้วจริงไหมไอ้ ไม่ปักแฮะ มันกูไม่ใจมากไม่ปักแฮะ เป็นแล้ว เป็นบ่ได้วะ เป็นตอนที่วันคนผมเป็นผู้นำหาเนอเป็นอบตไม่อิดแรงกรัน เดือนไม่พอ ไม่ใช่อบตไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน อิดแรง กำนันอิดแรง เป็นไอ้ไรโจ้โจ้ตุ้ย เป็นไอ้ไรตกลงผู้นำ เป็นว่าได้แรกวันที่ว่ารถเมา จากโบดอนจักคอยพยานชอบแก่ตาตอง จึงก็ไปไม่ถูกจึงผมเป็นผู้นำไปครับ ไม่ใช่นำพยานชอบ กูแรงผู้นำไม่ถึงว่าผู้นำประชาชนเด้ แต่รถพยานชอบก็ถูกลิงมือ ประชาชนตั้งรถ บ้าอยู่กูเลย คือไม่ความว่านำประชาชนให้ไปปกติทุก นี่ก็เขาแกงอยู่นู่นไม่ทุกข์ก็รอดเดียว ไปว่าอะไรไม่ใจไปยาเก้าก็ได้ ผมเล่นเปอร์ปฏิบัติเล่นยากับนายนู่นนี่ เวทนาแม่เจ้าพระคุณคนเป็นผู้นำไม่ใช่คนเหมือนเธอได้เลยคนเป็นผู้นำมันต้องรู้จักคำว่าเสียสละแต่รู้จักไหมคำว่าสละคืออะไรรู้จักคืออะไรสละคล้ายๆกับลูกคำ แค่ว่าสละเยอะดีว่า ไม่ใช่สละนั้นสละอินโดนกรอบ สละแต่พอพูดนี่ไม่ถึงว่าการให้เขาใกล้เพ่และ ไอ้รถปลูกก็ดื้อปลูกแจกปลูกให้ อย่าเล่นว่ากูเครียดปลูกเรากูก็ใจจ่อแบบนั้น ทำพอได้ไตตั้งแต่ได้เป็นเจ้าอาวาส เฮ้ยแม่พอได้ได้ไงที่ถ้ากูจัดกับไม้เต้าได้ตาเปรตไปนะจัดมาลองแล้วจะจัดมาลองแล้วแต่กูจับต้มจุ่มได้ตัวเบอร์ยินนี่ ลองแล้ว แม่เอ้ยแม่หิ้วไม้เต้าอีกหนึ่งโบยไตแล้ว นูผู้ใหญ่แววหิวเอ็มยังไม่แรงตี ผู้ใหญ่แววหิวเอ็ม เห็นที่บอกหิวเอ็มรอยไม้โบนั่งนี่ แต่ตื่นบางยุ่งวัว มันรำคาญหนักหน้า พี่หนุ่ยนี่ก็แปลกทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันกับอาจารย์ทำไมอะครับพี่เรามาศึกษาวิชาธรรมะผมเปรียบเสมือนท่านอาจารย์เป็นเจ้าบ้านอยู่ในวัดเราบ้านไหน ก็ต้องให้ความเคารพคนที่เขาอยู่ก่อนไม่เกี่ยวกูก็ไม่รู้จะรบกูรบบ่อยจริงเป็นปัญหา ควาใจเลยตลก นายนู่นนุ้ยตั้งแต่มาอยู่ในวัดนี้กับผมมันไม่เคยไหวเลย ใช่ไม่ไหวอะกับพระกัน ใช่ไหว้พระก็ไม่ใจเคยได้เรียนต้อง อันแรงเปรตอยู่ปะนั้น ใช่กัน มึงจะกูได้ไหว้พระไม่เคยได้เรียนทองแต่ไหว้พระโนเรียนทองเป็นโบว่ายน้ำได้ปีหนึ่งได้เรียน โอลิมปิกมั้งเอเชียนเกมมั้งพอได้ก็ลุยเราไหว้พระได้เลย ไหว้พระไม่ใช่เขาไหว้เอาเหรียญทองกันเขาไหว้เผือดไปยุ่งศาสนาไหว้เผือดการเคารพ เขาไหว้ปลาเรื่องไหว้ปลาเรื่องบอกไหว้ปลากูเจอวนมาตั้งแล้วกูกราบสักวันไม่ดีมั้ยอันนั้น ให้มันศาสนากูเลย แรงตีที่นายเทงช่วยแรงตีอันลำบาก ให้ทำเรื่องแปลกๆยกอันไม่แก่ได้ลำบากอยู่ปลอดร้อย เขาแกล้งกันนู่นว่ามึงว่ายน้ำตึงกูว่ายปลาเลยว่าเคยจะรวยคนเคยจะลื่นคนกัน ลองดูพี่นุ้ยพี่เทงลองเล่นเทงโตมาได้มึงว่ายปลากูว่ายน้ำ